นะคะ ซึ่งเป็นหัวใจอันบริสุทธิ์และงดงามค่ะ ค่ะ ก็ขอกราบขอบพระคุณสำหรับทาง คุณครูและทางท่านผอโรงเรียนอนุบาลนะคะเพื่อนได้ถ่ายทอดว่า กลุ่มอาเซียนประกอบด้วยประเทศใดแน่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ทุกคนค่ะบ่ฮู้ก็ให้เบิ่งนะคะว่าประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ เพิ่นใส่ธงแบบใด นะคะเพิ่นแต่งกายแบบใดนะคะทางโรงเรียนอนุบาลเพิ่นได้ถ่ายทอดออกมาอย่างลงตัวด้วยว่าประเทศไทยเฮามีการแต่งกายที่สวยสดงดงามโดยเฉพาะเน้นการ ผ้าแพรว่าผ้าเบียงนะคะสำหรับประเทศไทยเฮามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเอง แล้วกับประเทศลาวก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเองนะคะเพิ่นสิถ่ายทอดออกมาได้อย่างสวยสดและก็ลงตัวนะคะสำหรับโรงเรียนเทศบาลซีซึ่งเป็น ขบวนแห่อีกขบวนหนึ่งที่ทางคณะครูบาอาจารย์เพิ่นได้เข้าร่วมขบวนและมีกิจกรรมร่วมเพิ่นได้ถ่ายทอดงานประเพณี เก่าๆสมัยปู่ย่าตาทวดสมัยโบราณคือเพิ่นรักษาและฟื้นฟูไว้เพื่อบ่ให้ลูกหลานซึ่งอยู่ในยุคของปัจจุบันนี้ได้หลงลืมว่ายังมีขาโถกเถกและการย่างกะล่าหรือวิ่งกะล่านะคะสมัยนั้นพ่อแม่พี่น้องคะ พ่อแม่พี่น้องแล้วกับมาปรับใส่กับยุคนี้มันจะเปรียบกันบ่ได้เลยสมัยนั้นขาโถกเถกใช้หมูเฮากับบ่ได้ซื้อนะคะถ้าเกิดว่าท่านกับกรุณาเว้าให้ลูกให้หลานฟังเด้อว่าขาโถกเถกประกอบด้วยประกอบขึ้นมาเฮ็ดหยังแล้วมีประโยชน์จังใดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเด็กๆซึ่งมีหัวใจออกมาร่วมกิจกรรมถือกระทงสื่อให้เฮาเห็นว่าแต่ละประเทศแต่งตัวแบบใดนะคะ ก็ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ที่ได้ร่วมกิจกรรมและเด็กๆน้องๆน่ารักจังเลยนะคะขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะ